นะครับสวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านอีกรอบนะครับ อ่านี่ครับ โอ้โหลงคลิปไปก็ไม่พอนะครับนกผมก็เลย ตัดสินใจเอามาแบ่งตัวนี้อีก เพื่อจะได้พอกันนะครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่พออยู่ เหมือนเดิมครับตัวนี้อ่า นกอายุกรงประมาณแปดเดือนนะครับยังไม่ถึงปีแต่ขึ้น อ่าตัวนี้มีของดีเหมือนกัน นะครับเป็นนกอ่าเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆกันนะเป็นนกที่ ผมต่อได้นะครับตัวนี้ เป็นนกจ่าฝูง ตัวนี้เข้ามานี่ไม่ทันขันไม่ทันคู่ครับนกต่อเรียกสองคำมาติดเลยเลยมาเลี้ยงไว้นะครับ ขึ้นตั้งแต่ สามเดือนแรกนะครับจดคู นะครับตัวนี้เสียงนี่โอ้โห นี่ครับตามคลิปครับเสียงกลางโป่งๆเพราะๆเลยนะครับตัวนี้เจ้าทองย้อยครับชื่อเจ้าทองย้อยตาดำมันจะย้อยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ย้อยออกนอก ไปตาแดงนะครับ มันเป็นนกตาเหลืองๆครับไม่ตาแดงครับตัวนี้ ตาดำมันย้อยครับ นี่ครับกำลังถ่ายขนเป็นขนบ้านนะครับ ซุ่มไว้อยู่นะครับตัวนี้ก็โอ้ เอฟ ซี เรียกร้องมาเยอะก็เลยตัดสินใจ จะแบ่งให้นะครับ ตัวนี้มีคารมนะครับ มีขัดมีหนุนนะครับ เป็นนกปักธรณีด้วยนะครับ เอานกมาจดนี่ กระดิกปีกใส่ทันทีเลยนะครับ ถ้าจด ไว้สักพักใหญ่ๆนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้จดนานแล้ว มันกำลังถ่ายขนไม่อยากเอามันมา จดนะครับ มันจะแหยงนะครับ นี่ครับ เสียงก็โอ้โห ตามคลิปนี่แหละครับ ตัวนี้ ถือเป็นตัวรักอีกตัวหนึ่งครับว่า ตามต่อ เองนะครับ ตัวนี้เสียงเพราะนะครับ เป็นหลิวเกมนะครับหลิวเกม นิดหน่อย บางทีก็ขึ้นต้นก็จะเป็นหลิว คำสองคำแรกตามอารมณ์นะครับ บางทีก็ห้าหกเจ็ดคำ <laughs> นึกอยากขึ้นกุกก็กุกเลยนะครับ นี่นะครับ มันกำลังถ่ายขนอยู่ ยังไม่สวยมากนะครับ แต่ตัว กลางๆนะครับ เป็นนกสายภูเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นต่อหมานแน่นอนครับตัวนี้ เดี๋ยวก็ขันอีกแล้วครับ นะครับ เป็นริว อ่า ตัวนี้นกผมต่อได้ เองกับมือ เป็นเฉลยของเจ้าถ้ำนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ผมจะให้คนที่ใจเย็นนะครับ ตัวนี้ ใครใจร้อนผมไม่ให้นะครับ เพราะว่า กว่าจะต่อได้มานะครับ นกกว่าจะ เออไม่รู้ว่าจะขึ้นไวไม่ขึ้นไว ตัวนี้มันขึ้นไวครับ จะเป็นนกจ่าฝูงนะครับ จะดีอย่างนี้ เอาไปรอสักให้มันได้สักปีครึ่งแล้วฝึกนี่โอเคเลยครับ มีอ่างหนึ่งคำนะครับ มีอ่างติดหนึ่งคำ แต่บางเป็นบางทีเหมือนกันนะครับ เวลาคูมันจะมีอ่าง ผมผมได้ยินแล้วครับ ผมเห็นละหลายรอบแล้วครับ เพราะว่าผมว่าจดมันก็มีอ่าง อ่างแทรกมาประมาณหนึ่งคำนะครับ นะเนี่ยฟังฟังเสียงแล้วนะครับนี่ครับ มีหลิวแก้มมา อนาคตนกหมานอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ นกเข้านานๆนี่กระดิกปีกใส่เลยนะครับ สามเดือนนี่ผมมาจดครั้งแรกนี่กระดิกปีกใส่ นกต่อเลยนะครับ <laughs> เจ้าทองย้อยนะครับ ตัวนี้เอา ตัดใจแบ่งให้เลยนะครับ นอกนั้นก็จะไปหาของทีมงานมาแบ่งให้แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มีละ ตัวนี้ผมซุ่มไว้นานแล้วครับ เพราะว่าเสียงมันโอเค แล้วเป็นนกที่มันเข้าหูเข้าตาผมด้วยนะครับ อืมท่านท่านใดชอบนก เสียงนี้ไม่ควรพลาดนะครับ นี่ครับมันถ่ายขนมันเป็นขนปลายเลยนะครับ แต่หัวปีกมันเริ่มเป็นขนบานละ มันถ่ายขนนะครับ ให้เอาไปรอนะครับ ตัวนี้ ใครใจร้อนผมไม่ให้นะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับ สำหรับท่านที่เอาไปเอออยากเอาไปฟังไปเลี้ยงไว้ฟังก่อนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ของดีนะครับ ทำไมผมถึง นกอายุยังไม่ดี อายุนกผมทำไมถึงไม่ดี เพราะว่า ก็นกตัวอายุดีๆก็แบ่งไปหมดจนได้มาเอานก อาอายุประมาณ เจ็ดแปด เดือน เก้า เดือนปีแบ่งนะครับ บางท่านก็ชอบนกประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเอาไปก็กว่าจะเข้าหน้าเข้าตาเข้ามือมันก็จะได้อายุพอดีก็จะได้ฝึกพอดีนะครับ นกแบบนี้เอาไปมันต้องปรับตัวนะครับ ผมต้องบอกก่อน นะครับผมยืนใกล้ๆนะครับ ดูครับ การยืนขันทรง มันก็ดูนะครับ ตัวนี้ผมเราเอาแขวนต้นไม้นี่ขันทั้งวันนะครับ แต่ผมไม่เอาใส่พะเนียดเพราะว่าอายุมันยังไม่ดีเดี๋ยวมันจะ drop นกนะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่านกมัน อนาคตมันยังไงเป็นต่อแน่นอนครับ นกสไตล์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอานกมาเทียบเทียบดูไม่รู้มันจะคูหรือเปล่าเพราะว่ามันเจ็บขนนะครับ แต่อยู่อันนี้ผมเอาไว้ตัวเดียวนะครับ นี่เอาไว้ตัวเดียว อันนู้นก็กรงเปล่าครับข้างหลังไม่มีนกนะครับ มันขันอย่างนี้ทั้งวันนะครับ นกหัวนกโหนกนะครับ ดูครับ เป็นนกจ่าฝูงของแท้นะครับ ตัวนี้เพราะผมต่อได้กับมือ บินมาใส่พะเนียดเลยครับ ไม่มีคูไม่มีแล้วครับ ผมก็รอลุ้นว่ามันจะเป็นตัวหลิวเกมหรือเปล่า โอ้ ปรากฏว่าใช่นะครับ ผมแต่ก่อนผมเอาไว้เล้าไก่ครับ มันขันผมนึกว่านกต่อขัน ผมไปค่อยๆแอบไปดูครับ ปรากฏว่าเป็นตัวนี้ถูกตัวครับ <laughs> ก็ดีใจนะครับ ก็ เก็บไว้มาค่อนข้างนานนะครับ แปดเก้าเดือนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เอฟ ซี เรียกร้องมาก็ต้องหาดีๆให้จนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามาเทียบดูไม่รู้มันจะคูหรือเปล่านะครับ เพราะผมไม่ได้เอาผ้าคลุมไว้นะครับ เอาใส่กรงแทนไว้นะครับ เปลี่ยนมาใส่กรงนี้ไว้แต่ก่อนอยู่กรงเก่าๆนะครับ <laughs> กรงลูกนี้มัน กระบอกอาหารมันหลายอย่างก็เลยเอามาแยกใส่ใบนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอานกมาเทียบดูมันจะคูหรือเปล่านะครับ โอ้คูครับ เพราะว่านกตัวนี้มันเทียบคู ตั้งแต่สามเดือนแรกแล้วครับ เมื่อกี้ทำท่าเหมือนมีอ่าง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เจ้าทองย้อยนะครับ ผมตั้งชื่อไว้ตั้งแต่ ได้มาเลยครับ ตามันย้อยครับ ตาดำมันย้อยข้างหนึ่ง นี่ครับเสียงกลาง เพราะๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูตอนกระดิกปีกไม่รู้จะกระดิกให้ดูหรือเปล่านะครับ โอ้คูละ นี่ครับ ให้เอาไปเก็บนะครับ ราคาตามเกรดนะครับ ผมบอกก่อนให้โทรมาสอบถามเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู แขวนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ น่ะกระดิกปีกแล้วทีนี้ ดูครับเป็นนกปักธรณีนะครับ เป็นมีคารมด้วยเนี่ย ตัวนี้ราคาตามเกรดหน้าครับลงปีกนะครับ อ่านี่นะครับเอาดูสดๆเลยขนาดมาจดแป๊บเดียวนะครับกระดิกปีกแล้ว ผมก็เสียดายอยู่ ดูครับ ขนาดนกถ่ายขนนะครับเนี่ย มันเป็นนกปักธรณีครับตามตำรานะครับ อย่างนี้ทุกรอบนะครับ กระดิกปีกหางชี้นะครับ ดูครับ เป็นนกหมานในอนาคตนะครับ โอ้เสียดาย <laughs> อ่ะเพื่อ เอฟ ซี ครับเพราะว่าไม่ได้ลงแบ่ง มานานก็อยากให้ได้ของดีๆกันทุกคนนะครับ ตัวนี้ให้เอาไปรอนะครับเจ้าทองย้อย เดี๋ยวผมจะนกแขวนไว้นี่ก่อนโอ้โอ้โอ้ อืม นี่นะครับ ก็ตามนี้นะครับ มันก็ลงปีก แบบนี้ครับถ้าเอามาจดรอบไหนรอบนั้นนะครับ แป๊บเดียว ขนาดนกมันถ่ายขนนะครับนะใส่ขนมันอยู่ ห่วงขนด้วยห่วงขันด้วยนะครับ อ่ะครับมันก็ตามคลิปนี่แหละท่านใดสนใจก็ จัดได้เลยนะครับ นี่นะครับผมจะให้จดดูก่อนปิดคลิปอ้าวทองย้อยอ้าวนี่ครับตาฝั่งนี้ครับมันย้อยหน่อยนึงครับตาดำย้อยออกมาข้าง ข้างบน หน้าผากนะครับเป็นตาย้อยเหมือนไก่นะครับท่านใดเล่นไก่จะเคยเห็นบ่อยอยู่นะครับ อ่ะไม่คู เดี๋ยวก็ลงปีก อ่ะครับสำหรับอ่า คลิปนี้ก็จะปิดไว้เพียงแค่นี้ครับมันยาวแล้วครับคลิปเนาะนกก็ตามนี้นะครับ นี่ครับตัวนก ความนิ่งก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ปิดคลิปไปเพียงแค่นี้สำหรับท่านไหนที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ